เทนหน่อยเพื่อนๆครัวปลายทาง จังหวัดสมุทรปราการนี่เพื่อนๆนี่ บรรยากาศของร้าน อ่ะ ชมบรรยากาศข้างนอกก่อนก่อนเข้าร้าน รถเต็มเลย เออ นี่ครับเพื่อนๆป้าย ครัวปลายทาง อ่ะ สองร้านหน่อย บึงอ่ะ บึงน้ำ อยู่สมุทรปราการ เปิด สิบเอ็ดโมงปิด สามทุ่ม สวัสดีค่ะ ทางเข้าร้าน เดี๋ยววันนี้เลือกเมนูอะไรดี เมนูแนะนำ บรรยากาศหน่อย เพื่อนๆครัวปลายทาง นี่นี่นี่ เห็นน้ำไหมเขาเรียกอ่าวอะไรป๋าเดียวตรงเนี้ย อ่าวอะไรลูก เขาเรียกอะไรนะ
คลองสรรพสามิต
คลองสรรพสามิต
ค่ะ
เอ้า โอ้ชื่อหรูมากเลยคลองสรรพสามิตเปิด Google Map เออว่ะเอออ่ะ บรรยากาศนะครับเราอยู่ที่ร้านครัวปลายทาง เมนูมาแล้วเพื่อนๆเมนูมาแล้วน้องๆมาเสิร์ฟ โอ้ มานี่ต้องกินปอปลา
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
โอ้จานเดียวครับเลี้ยงปลานะครับผมข้าว ข้าว ก็ใส่ถ้วยมันอย่างนี้เป็นเกิดชุดนะ บรรยากาศโอเคเลยนี่ลมเพื่อนๆเนี่ยดูดิ นวล สยายเลย อ่ะเมนูนี้เรียกว่าปลา ปลาอะไรลูก ปลาตำปลาเมนูนี้
ราดด้วยหรือยังไง
ตัวนี้เอ่อ
จอนเขาไม่กินนะ
ตัวนี้
พี่จอนไม่กินปลาเหรอ
ไอ้ชะพลูชะพลูชะพลู
ไม่เขาไม่กินในพวกเปรี้ยวๆเค็ม
เออเออเราลาดนอกลาดนอกน้อง
ราดเลยนะ
ขอบคุณอาจารย์เดี่ยวมากเลยไม่ลาดเราเองลาดนอก
ราดข้างนอก
ราดไปเลย
ลาดข้าวกันเองเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเปรี้ยวนะครับโอ้โหนี่ครัวใหญ่เบ้อเร่อเลยเพื่อนๆนี่ ระเบียงน้องก็มีแบบเป็นโดมนะฮะ ด้านด้านโน้นเป็นโดมอันนี้นั่ง ลมดีมากเลย อ่ะ โอเคอ่ะครัวปลายทาง มาถึงแล้วจังหวัดสมุทรปราการ บ่อยตู้ตู้ ครัวปลายทางอ่ะบรรยากาศหน่อยตอนนี้ โล่งๆสามสี่ทุ่มร้านจะปิดแล้วบรรยากาศหน่อยเพื่อนๆการตกแต่งร้าน โคมไฟห้อยระย้า มีที่นั่ง ผ่อนคลาย มุมนี้ก็จะเป็นมุม ระเบียงชั้นบนนะฮะมีมุมของเล่นเด็กๆ นี่เขาออกโมเดลเป็นเรือเลยนะเพื่อนๆเป็นเรือเนี่ย เรือเนี่ยเพื่อนๆ โอ้ เป็นเรือเป็นเรือ เรือกำลังจะออกเรือกำลังจะออกจากท่าแล้วใช่ไหมคะ ให้เด็กๆเล่น ของเล่น โอ้ติดทะเลเพื่อนๆ ชิงช้าเด็กๆของเล่นเด็กน้อย บ้านการ์ตูน โป๊ะ โป๊ะ ระเบียงเรือ ครัวปลายทาง ท้องเรือเนี่ยเขา ใช้ปูน เป็นต่อหม้อ ท้องเรือต่อหม้อมารับ ลำเรือ โอเคบรรยากาศให้เรานั่งอยู่มุมนู้นนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ร้านก็ใกล้จะปิดแล้ว โอเคเลยบรรยากาศ นะฮะ ร้านก็ใกล้จะปิดแล้ว ปิดสามทุ่มนะเพื่อนๆนี่ นี่สามทุ่มกว่าแล้วเราก็นั่งรีแลกซ์ผ่อนคลายอยู่ ครัวปลายทาง บรรยากาศโอเคเพื่อนๆ